ถึงแม้หลังจากการเลือกตั้ง24มีนาคมปีพศ2562คณะคสอชอจะหมดบทบาทไปแต่นั่นไม่ได้หมายความว่าการสืบทอดอำนาจที่มีมาจากการทำรัฐประหารพฤษภาคม2557จะหมดไปด้วยนะครับพักแตกมันแตกแล้วยังก็มีแต่ข่าวลือว่าสมคิดจะไปตั้งพักสมคิดออกมปพิเศษไม่จริงถามว่าไล่เอาสมคิดตสี่กุมารออกแล้วมันจะทำให้ รัฐบาลเจ๊งไหมผมฟันธงไม่เจ๊งเฉงเพราะไม่ใช่กลไกสําคัญไม่เจ๊งดีขึ้นเอาออกเมื่อไหร่อะดีขึ้นมาแน,น้นนะบอกเขาจะไปตั้งพรรคใหม่แล้วมันจะเป็นยังไงยิ่งตั้งพรรคใหม่ยิ่งดีซึ่งผมเชื่อว่าเขาไม่กล้าตั้งตั้งก็เจ๊งเพราะไม่มีกําลังเพียงพอมีแต่คนต่อต้านไม่มีคนสนับสนุนบอกเขาจะคขนสสไปกนแน่จริงกับขนไปสิโขนไปเลยมาได้เท่าไหร่ผมก็อยากรู้นะเหมือนกันนะเหมือนกับผมบอกม็อบจะมาเป็นหมื่นเป็นแสนมาที่ยี่สิบสองพฤษภาคมแม่จริงมาดิพอรรบ,บบอกว่าจะ ดูดิมาไหมล่ะสวัสดีครับมาพบก,กับผมเทศศักดิ์จริงกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทาง f a c e b o o k รับชมทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจที่หุ้นส่วนโหวตกันมาเลยตกลงรัฐบาลควรจะยุบสภาหรือ,อยังมีคนต่อต้านออกมาเยอะ คนะอรมอรแตกกันจะเลือกตั้งใหม่หรือเปล่าควรจะทําแบบนั้นหรือเปล่าพลเอกประยุทธ์กําลังได้เปรียบหรือเปล่าอีกฝ่ายฝ่ายต่อต้านกําลังมามันจะเหมือนฮ่องกงไหมฮ่องกงกําลังเกิดการเจรจนยิงแก้น้าตาเกิดความวุ่นวายไปดูการไล์สดนะครับของธนาธรธนาธรเขาออกมาในช่วงวันครบรอบรัฐประหารบอกโอ้ยรัฐประหารมันแย่เงนน่นนี่เนี่นะไปดูทุกท่านครับ ถ้าเราย้อนเวลากลับไปในวันที่22พฤษภาคมปีพศ2557เราจะเห็นได้ว่าคณะคสอชอซึ่งมีคุณประยุทธ์จันโอชาเป็นหัวหน้าคณะได้ยึดอำนาจจากประชาชนไปวันนี้พวกเขาอยู่ในอำนาจมาถึง6ปีแล้วอำนาจที่ได้มาจากการทำรัฐประหารไม่ได้หมดสิ้นไปอย่างที่หลายคนเข้าใจ ถึงแม้หลังจากการเลือกตั้ง24มีนาคมปีพศ2,562คณะคอสอชอจะหมดบทบาทไปแต่นั่นไม่ได้หมายความว่าการสืบทอดอำนาจที่มีมาจากการทำรัฐประหารพฤษภาคม2,557จะหมดไปด้วยเรายังอยู่ภายใต้เงาทะมึนของการทำรัฐประหารในเดือนพฤษภาคมปี2557 ทุกท่านครับ6ปีที่ผ่านมาความเหลื่อมล้ำช่องว่างระหว่างคนรวยกับคนจนทางขึ้นทุกวันในขณะเดียวกันประเทศไทยเราก็ไม่สามารถที่จะก้าวทันเทคโนโลยีใหม่ๆแล้วไม่สามารถที่จะก้าวตามกระแสโลกาภิวัตได้ขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศไทยเมื่อเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านในเอเชียตกต่ำลงเรื่อยๆ เราคงไม่จำเป็นต้องบอกว่าพี่น้องประชาชนเดือดร้อนแสนสาหัสทางเศรษฐกิจขนาดไหน6ปีที่ผ่านมาพิสูจน์ชัดแล้วว่าการทำรัฐประหารแก้ปัญหาทั้งเศรษฐกิจสังคมการเมืองของประเทศไม่ได้6ปีที่ผ่านมาพิสูจน์ชัดแล้วและถ้าเราไม่ทำสิ่งที่เกิดขึ้นที่ผมนำเสนอต่างๆเหล่านี้เป็นเรื่องเดียวกันครับพฤษภา35พฤษภา53 จน,จนกระทั่งถึงโคราชหรือการทํารัฐปหาร5-7เป็นเรื่องเดียวกันหมดเป็นเรื่องกองทัพที่ลอยนวลพ้นผิดกองทัพที่ไม่เคยต้องรับผิดรับโทษที่อยู่เหนือกฎหมายที่กระทําโดยไม่เกรงกลัวกฎหมายเพราะรู้ว่ากฎหมายเอาผิดอะไรพวกเขาไม่ได้พราะรู้ว่ากฎหมายทําอะไรเขาไม่ได้ดังนั้นนี่คือเวลาของการสถาปนา อำนาจของประชาชนทำให้รัฐบาลพลเรือนอยู่เหนือกองทัพให้ได้เพราะเราเชื่อว่าถ้ากองทัพเป็นมืออาชีพพันธกิจของกองทัพคือการสร้างกำกองกำลังที่น่าเกรงขามเพื่อใช้ในยามที่ประเทศต้องการหรือประเทศถูกคุกคามจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับกองทัพเองคุณภิรักษ์เป็นคนที่แคร์เรื่องเกียรติยศเรื่องความสง่าง,งานของกองทัพมาก ถ้าเราปฏิรูปกองทัพให้เป็นมืออาชีพจริงๆมันจะเป็นที่น่าภูมิใจของทุกฝักทุกฝ่ายและเราเชื่อว่ายังมีทรัพยากรอีกมหาศาลที่เรายังไม่ได้นํามาใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นสนามกอล์ฟและโรงแรมที่สวนสนปฏิพัฒน์ไม่ว่าจะเป็นสนามลวยมวยลุมพินีซึ่งเป็นเอกลักษณ์ซึ่งเป็นกีฬาของคนไทยสิ่งต่างๆเหล่านี้ถ้าเราเอามาวางไว้อยู่บนโต๊ะทําให้ประชาชนเข้าถึงได้ตรวจสอบได้ เอาผลประโยชน์ของชาติเอาผลประโยชน์ของประชาชนเป็นที่ตั้งเราสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มกับมันได้มากกว่านี้และมูลค่าเพิ่มเหล่านี้ประเทศไทยยังต้องการอีกเยอะครับเราสามารถเอาเงินส่วนเกินเหล่านี้มาลงทุนในโรงเรียนให้ลูกหลานเราเข้าสู่การศึกษาที่ดีกว่าได้เอามาลงทุนในโรงพยาบาลให้พ่อแม่ผู้เฒ่าผู้แก่ของเราได้รับการรักษาดูแลที่ดีกว่านี้ได้เราเอามาลงทุน ในการคมนาคมสาธารณะลดต้นทุนการชาใช้จ่ายการเดินทางของประชาชนลงเรายัางต้องใช้ทรัพยากรในการฟื้นฟูประเทศหลังจากโควิดอีกเยอะเราต้องใช้พัฒนทรัพยากรอีกเยอะเพื่อที่จะลบความเหลื่อมล้ําช่องว่างระหว่างคนรวยกับคนจนต้องลงทุนในอุตสาหการรมใหม่ๆอีกเยอะที่จะสร้างงานที่มีคุณค่าที่มีความหมายกับประชาชนอย่ายอมให้ทรัพยากรของประเทศถูกใช้ไปเพื่อผลประโยชน์ของอภิสิทธิชน อย่ายอมให้ทรัพยากรของประเทศถูกใช้ไปเพื่อผลประโยชน์ของนายทนนายพลนายทหารชั้นผู้ใหญ่มีแต่การเคลื่อนไหวเรียกร้องรลนนลงร่วมกันเท่านั้นผมชักชวนทุกคนที่รักประชาธิปไตยรักความเป็นธรรมต้องการลดความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจต้องการสร้างสังคมที่ดีกว่านี้เคลื่อนไหวรลรงลงและเรียกร้องไปพร้อมกับพวกเราคณะก้าวหน้าครับวันนี้ ครบรอบ6ปีของการทำรัฐประหาร22พฤษภาคมปีพศ2557ครบรอบ90วันของการให้คำสัญญาของคุณอภิรักษ์ในการปฏิรูปกองทัพเป็นเวลาของการทวงอำน,นาจของประชาชนคืนมาเป็นเวลาของการทวงคำสัญญาปฏิรูปกองทัพเป็นเวลา ของการเดินหน้าเพื่อที่จะสร้างประเทศไทยใหม่เห็นคำพูดของธนาธรชั้นความคิดของธนาธรก็คงเห็นชัดนะทั้งบิยบุตรธนาธรเขาจะเอียงไปทางฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายคืออะไรฝั่งของคอมมิวนิสต์เป็นสำคัญเพราะเขาทั้งสองคนเนี่ยเขามีไปเรียนด้านนี้มาเขาไปเรียนด้านนี้มาไปอยู่ธนาธรก็ไปเรียนชมรมนะฝ่ายซ้ายเรื่งของคอมมิวนิสต เปียนบทก็เหมือนกันนะเขามีหลักคิดในเดียวกันก็จะพยายามเอาหลักคิดของคอมมิวนิสต์ฝ่ายซ้ายใหม่หนังเรื่องฝ่ายซ้ายเรื่องการเปลี่ยนแปลงการลุกคือของประชาชนมาะอะไรเงี้ยนะเขาก็พยายามหลักคิดฝ่ายซ้ายมาวางเป็นเรื่องผิดปกติไหมสชหรหบผมไม่ปกติไอ,เป,เ,อปเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นแบบนี้แต่มันไม่ปกติที่เกิดขึ้นในประเทศไทยที่มีการปกครองในรูปแบบของพระมหากษัตริย์ นะก็แค่นั้นแหละไม่มีอะไรมากกว่านั้นหลักคิดฝ่ายซ้ายเนี่ยประสบความสําเร็จไหมเคยประสบความสําเร็จมาก่อนหลังสงครามโลกครั้งที่1 1หนึ่งใน3ของโลกกลายเป็นคอมมิวนิสต์เพราะอดอยากแรงแค้นและข้อต่อของสงครามโลกนั่นแหละนะครับครั้งที่1เนี่ยทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นจึงมีบางคนบางพวกบางกลุ่มใช้หลักกลยุทธนี้มาฉวยโอกาสกะเปลี่ยนแปลงในช่วงข้อต่อของสงครามที่เชื่อว่า สงครามไวรัสจึงไม่ต้องแปลกใจที่เกิดปรากฏการณ์อย่างนี้ขึ้นคุณส่วนจําได้ไหมที่ผมเรียนไว้นะที่ผู้บัญชาการทหารบกบอกว่าเขามาแน่นอนเขามาจะมาชุมนุมกันนะฮะแน่นอนนะก็เชื่อว่าจะมีการชุมนุมใหญ่นะฮะในวันครบรอบการรับปหาร22พฤษภาคมนะที่ผ่านมาผมบอกเป็นไปนไม่ได้ไม่มาแล้วไม่มียามาหรอวนะโดนจับเรียบ เป็นไงเนียยพ้อยของเรียนจีนไหมโดจมนจำหมดเลยนะล้วบอกว่าจะเอาคนมาเป็นหมื่นเป็นแสนไม่มีบอกว่าเป็นไปไม่ได้เลยเพราะมันมีบางอย่างเกิดขึ้นในหลักที่ชื่อว่าวรัสพินารประชาชนทั่วไปเขาวางหลักไว้แล้วนั่นเป็นไปไม่ได้เลยมันจะมาแน่จริงมาสิผมก็บอกแน่จริงมาเลยบุกควักมือไงไหลไรรอบจาได้มาจริงมาเลยเป็นไหมฮะเป็นไงบ้างเรียบร้อยของเรียนจีนนี้ผมเรียนไปไหมบังเอิญมันฟุกนะมันก็เลยถูกอีกนะก็เรียบร้อยนะครับคำถาม ผมถูกถามมาเยอะจากทั้งนายทหารทั้งคนธรรมดาทั้งนักวิชาการทั้งนักวิพากษ์วิจารณ์บอกว่าตอนนี้ต้องมีการยุบสภาเข้าสู่การเลือกตั้งใหม่นะคอรพักกำลังแตกคอรมอกำลังแตกต้องมีการปรับขัมนดรีนะโอกาสแบบนี้ได้เปรียบเพราะมีการแจกเงินไปแล้วนะก็ได้เปรียบแล้วยังไงก็เลือกพลเอกประยุทธ์ยุบสภาตอนนี้ก็สามารถชนะการเลือกตั้งกลับมาอีกรอบนึง น่ะก็เป็นความคิดของแต่ละท่านนะที่คิดกันถามผมนะนักยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองที่ผมทํางานด้านนี้มากว่า20ปีเรียนด้านนี้มาสายตรงเลยสมควรยุสภาไหม,มทําไมอะ่ะไม่เห็นมีความจําเป็นเลยยุสภาทําไมเพื่ออะไรนะยุสภาเพื่ออะไรเพื่อมาโยนหัวโยนก้อยเพื่อว่าฉันจะแพ้หรือฉันจะชนะ มันเป็นโพสตสีบซ้ำเกมสาหรับพลเอกประยุทธ์ไหมมันไม่เป็นโพสตสีบซ้ำเกมไอ้พวกฝ่ายค้านมันจะยุติหยุดปากบอกว่าเฮ้ยพลเอกประยุทธ์เนี่ยนะเป็นอะไรเป็นเผด็จการไหมเขาก็ไม่หยุดมันจะกล่าวหาว่าพลเอกประยุทธ์ขี้โกงไหมเขาก็ไม่หยุดเขาจะหยุดการต่อต้านพลเอกประยุทธ์ไหมเขาก็ไม่หยุดแล้วเพื่ออะไรอ่ะได้เปรียบได้เปรียบได้ัไงอ่ะใช่ ถามผมจริงๆว่าถ้าสมมติยุบสภาตอนนี้ประกาศยุบสภาให้มีการเลือกตั้งใหม่พลเอกประยุทธ์ชนะไหมชนะเพราะอะไรก็การแก้ปัญหาโควิด -19 ทําให้เห็นวิสัยทัศน์ผู้นำไงนะแจกเงินประชนันบันไหวอหล้านล้านน่ยจะไปอีก9.1แสนล้านอย่เงี้ยนะมันเป็นการแจกเงินครั้งมโหฬารใหญ่ที่สุดในใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติไทยละไม่เคยมีมาก่อนโครงการมิยาซาว่า โครงการรถคันแรกโครงการประชานิยมของทักษิณยังสู้ไม่ได้เลยแจกลูกเดียวแจกอย่างมีเหตุมีผล <c oughs> <c oughs> เออนะพอเป็นแบบนี้ขึ้นมาเสร็จถามว่าพลเอกประยุทธ์เลวไหมรัฐบาลพลเอกประยุทธ์เลวไหมอธฐานตรงๆนะบอกมันโกงผมก็ถามว่าเฮ้ย <c oughs> แล้วมีคดีไหนที่เขาไปถูกร้องเรียนเรื่องของการทุจริตการเลือกตั้งบ้างแล้วตัดสินมาแล้วว่าเขามีความผิดมีไหม นะครับมีการตัดสินคดีไหนบ้างที่บอกว่าเขาตัวพลเอกประยุทธ์เองทุจริตมีไหมสักคดีหนึ่งมีไหมตอบผมสักคดีหนึ่งต่อต,าต้านเรือดังน้ำเขาก็ไม่ซื้อเรือดังน้ำต่อต,าต้านรถถังเขาไมซื้อรถถังต่อต,าต้านเครื่งองบินเขาก็ไปซื้อเครื่องบินมีไหมสักคดีหนึ่งมันไม่มีไงมันไม่มีเหตุไงฝ่ายต่อต้านก็เลยกลับมาเรื่องของการรัฐประหารเรื่องฆ่าคนเสื้อแดง มันไม่มีปมที่จะไปเล่นงานจุดอ่อนไปเล่นงานมันปลุกกระแสไม่ขึ้นไงเขาจึงกลับมาเรื่องเดิมคือการครบรอบวันรัตพาหารไงหุ้นส่วนทราบไหมทําไมวันที่ยีองพฤษภาคมพุทธศักราช2,557 16นาฬิกานาทีต้องยึดอํานาจมันเป็นความผิดพลาดของกำนันสุดเทพที่ไม่มาตามนัด พบในการยึดอํานาจชื่อว่าพบจอมฟ้า3มชั้นหรือพบฉัดมงคลยุทธการชื่อว่ายุทธการชัดมงคลหรือพบจอมฟ้า3ชั้นโ okay. อเคเข้าใจนะครับสิ่งอันนี้มันมีเรื่องสลับซับซ้อนมากมายกว่านั้นนะครับพักแตกมันแตกแล้วยังก็มีแต่ข่าวลือว่าสมคิดจะไปตั้งพักสมคิดออกมาปเิเสธไม่จริงถามว่า ไล่เอาสมคิดสี่กุมารออกแล้วมันจะทําให้รัฐบาลเจ๊งไหมผมฟันธงไม่เจงเจงเพราะไม่ใช่กลไกสําคัญไม่เจงดีขึ้นเอาออกเมื่อไหร่อดีขึ้นมานั้นนะบอกเขาจะไปตั้งพักใหม่แล้วมันจะเป็นยังไงยิ่งตั้งพักใหมย่ยิ่งดีซึ่งผมเชื่อว่าเขาไม่กล้าตั้งตั้งก็เจงเพราะไม่มีกําลังเพียงพอมีแต่คนต่อต้านไม่มีคนสนับสนุนบอกเขาจะขนสอสอไปกนแน่จริงกับขนไปสิขนไปเลยมาได้เท่าไหร่ผมก็อยากรู้เหมือนกันนะ เหมือนกับผมบอกม็อบจะมาเป็นหมื่นเป็นแสนมาที่ยี่สิบสองพฤษภาคมแม่จริงมาดิพบบตรบอกว่าจะมาผมบอกไม่มาดูดิมาไม่ล่ะเอาตำรวจเป็นพันไปยืนรอรับมีเด็กนักเรียนมาวอยวายติดป้ายก็โดนจับหมดนะผมบอกไม่มาหรอกแล้วผมต้องบอกไงผู้การอาหารบอกต้องปรับทีมยุทธศาสตร์มองการเมืองกับการอาหารคนละอย่างกันมันมันคนละมิติมันคนละมิติมันคนละอย่างมันคนละจุด ทหารจะมองอยากให้มันเจอแบบนี้มาแล้วมันควรจะเป็นอย่างนี้แต่ในเชิงยุทธศาสตร์การเมืองมันมีอะไรแฝงแฝงแงในยุทธการที่ชื่อว่าวยรัสพิน่น่าประชาชนพ้นภัยไว้หลายชั้นผมบอกว่าหลายชั้นนะหลายชั้นแล้วก็ลึกซึ้งนะสมคิดจะมาตั้งพรรคสู้ลุงตู่ได้ไหมไม่มีทางเจ๊งแล้วเขาไม่กล้าตั้งเลยแล้วลเขาก็ไมเคยคิดตั้งเลยนะเอาง่ายๆสมควรเลือก ยุบสภาเลอกตังแล้วยังยังไม่สมควรไม่มีความจำเป็นมาย,ยุบยับเพื่ออะไระไปบริหารนี้ไปะนะดีก็ดีไม่ดีก็โดนด่านะพลเอกประยุทธ์จะล้มเพราะอะไรล้มมาตัวเขาเองไม่มีใครทําเขาได้หรอกตัวเขาเองไงทำให้เขาลม้มอะไรที่ทำให้เขาลม้มไงวิสัยทัศน์ผู้นำไงและการทุจริตไงทำให้ทุกๆรัฐบาลลม้มลงถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเขาได้รับคําชมเชยจากอารอยประเทศ ได้รับคมชมเชยจากพระเจ้าอยู่หัวได้รับคำชมเชยจากพระเจ้าประชาชนนั่นหมายก็ว่าเขายังคงอยู่ได้ถามว่ามันจะเหมือนกับฮ่องกงหรือเปล่าไม่เหมือนนะ่ะวันนี้ฮ่องกงเกิดการประทะกันนะฮะคนประชุมนุมต่อต้านเรื่องกฎหมายนะหนึ่งประเทศสองระบบที่จะแบ่งแยกฮ่องกงแยกไปต่างหากนะเป็นประเทศเดียวปกครองเดียวไม่ต้องขึ้นตรงกับจีนไม่เป็นประเทศของจีนนะคนประชุมนุมก็กจับหมดงั้นนะ่ะถามว่าไทยจะลุกคือเหมือนฮ่องกงได้ไหมไม่มีทาง ไม่เคยมีประเทศไหนเหมือนกันมีคนพยายามเรียนแบบประเทศไทยแต่ประเทศไทยสร้างทฤษฎีใหม่ๆขึ้นมาเสมอผมเคยเรียนไว้แล้วคุณส่วนจําได้ไหมว่าจงเกิดเป็นไทยจงภูมิใจยุทธการที่ชื่อไวรัสพินาประชาชนพ้นภัยเป็นทฤษฎีของคนไทยเป็นกลยุทธ์ของคนไทยที่เราวางเป้าหมายว่าอาระยะประเทศจะต้องมาศึกษากลยุทธ์ของประเทศไทยและต้องได้รับการยกย่องเหมือนคุณน้ำนางนง เป็นไงจริงอย่างที่เรียนไหมไหมบุงตูก็ทําได้นะพลเอกปรยุทธ์ก็ทําได้นะเราก็แค่ผู้ชมนะไม่มีเกียรติไม่มีศักดิ์ศรีไม่มียศไม่มีตําแหน่งไม่มีราคาเขามีทุกอย่างนะเขาทําได้นะเราผู้ชมเท่านั้นนะใครไปเชื่อบอกเศรษฐกิจไม่ดีคนจะฆ่าตัวตายผมนึกบอกไงถึงเวลาเงินเยียวยาออกปุ๊บอย่างเงี้ยปิ๊บเป็นไงฆ่าตัวตายอยู่ไหมครับห้าพันบาทไม่ได้ฆ่าตัวตายอยู่ไหมมีอยู่หรือเปล่าวันนี้ อาทิตย์สองอาทิตย์สาอาทิตย์สี่อาทิตย์แล้วเนี่ยเงียบกิ๊บอันนี้ผมเรียนไว้ไหมมีค่าตัวตายรายวันอย่างไหมที่ผ่านมาพวกที่แพ้ไปที่ตายไปคืออะไรออนแอก็แพ้ไปไงมองไม่เห็นไงห,หมดโอกาสไงขี้ขึ้นตายที่ตายไปได้ทําไงไม่กี่เดือนพะได้เงินทุกอย่างมันดีกลับมาปุ๊บขึ้นมานะเปิดห้างโคห้างจะแตกอะ่ะโทรศัพท์มือถือมอเตอร์ไซค์ อาหารการกินขายดีขายดีใครไปเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้มันจะเกิดอ่ะผมบรรจุภูมิใจว่าน,นี่คือฝีมือของคนไทยนะครับแล้วแบบนี้จําเป็นจะต้องมีการยุบสภาไหมยังไม่มีความจําเป็นจะต้องยุบสภาจะเลือกตั้งใหม่ก็ไม่มีความจาเป็นจะต้องเลือกตั้งใหม่นะครับถ้ายุบสภามีการเลือกตั้งใหม่คนที่ดีใจที่สุดคือทักษิณ นักสินดีใจโอ้ยมาแล้วหมูเข้าอ้วนไอ้พวกนี้โง่จะมันเลิกไอ้โดนแค่นี้นเล้วเลกตังค์ซะแล้วกดดันต่างประเทศยิงเลเซอร์ที่เยอรมันมายิงเลเซอร์ที่ประเทศไทยโอ้ยทำนิดหน่อยพวกนี้มามอบอดัดอึมามอบมามอบไปโดนจับเดี๋ยวก็จ่ายค่าปรับไปซะไอ้พวกนี้โง่อ้างดีโมโเกซี่หรือประชาธิปไตยเจ้าพ่อประชาธิปไตยอยู่นู่นอยู่ดูไบนู่นเอาตัวรอดอยู่นู่นทักษิณโผล่เมื่อไหร่มอบมาเมื่อนั้นเขาไปมองเชิงปรากฏการณ ทหารไม่มองเชิงปรากฏการณ์แต่ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองเขารู้หรือย่างเขารู้อยู่แล้วทักษิณมาฟอร์มนี้กี่ปีเกือบ20ปีอะฟอร์มเดิมเพราะทักษิณเรียนยุทธาการนี้มาจากอาจารย์เขาเป็นยุทธการที่เรียนยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองมาจากรองหัวหน้าชนเผ่ามารียนที่เป็นลูกศิษย์ของอดอล์ฟพีเลอร์หลักเดิมตามทฤษฎีเป๊ะ มาตามเวลาเป๊ะบอกวันเวลาเลยมาเวลาไหนตามนั้นน่ะมันมาอย่างเงี้ยมาเป็นอย่างเงี้ยเขาก็ยึดเวลาทำมิ่งจังบะเขาก็มามาเสร็จเป็นไงโดนจับมดกินแห้วกลับไปไม่มีอเลยเนี่ยถ้าเราเข้าใจหลักเชิงยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองเราก็จะรู้ทันทีว่ากําลังเกิดอะไรขึ้นสำหรับผมนี่ก็ไม่ได้ขับข้างฝ่ายไหนนะผู้ชม เป็นประชาชนคนธรรมดาไม่มีเกียรติไม่มีศักดิ์ศรีไม่มีราคาไม่มียศไม่มีตำแหน่งทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชนเป็นสำคัญขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทดศักดิ์เจียงกิจวัฒนาสวัสดีครับ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ กว้างไกลบรรพาบุรุษรวมทงรวมไทยลอลอล้อรมรวมใจเป็นไทยเดียวกันเลือดไทยไหลป่าไหลรวมท่วมดินศูญสิ้นชีวิตปกปักปรักษา ย่าตายยายเอาเลือดแลกมาสร้างบ้านแปลงป่าทำมาหากินแผ่นดินนี้มีเอกลักษณ์แผ่นดินนี้ผู้คนรักกันแผ่นดินนี้มีสิ่งสร้างสรรค์แผ่นดินฉันมีไม่เหมือนใคร ที่สุกกายมีสายเป็นที่ซบอิงมีป่าเป็นที่พักพิงให้ช้างให้ลิงอาัยมีแก้มเปื้อนยิ้มทั่วหน้าในาน้ามีข้าวกองใหญ่ในาน้ำมีปลามากมายในกายมีใจเดียวกัน แผ่นดินจะลูกเป็นไฟรู้ไหมหากไทยยังไม่รักกันแบ่งเราแบ่งเขายือแยงแข่งขันสักวันก็คงไม่เลือท้องไทยอับไายบ้นานผ้าผูกปางไม้หากไทยฆ่าใจด,ด้วยกันถ้าตายไปแล้วจะตอบคำถามปู่ย่าตายายายังไง แผ่นดินไทยไม่สิ้นคนดีเพราะแผ่นดินนี้ยังมีเลือดไทยแผ่นดินไหนที่ใครว่าดีเท่าแผ่นดินนี้จะมีที่ใด แผ่นดินนี้ผู้คนรักกันแผ่นดินนี้มีสิ่งสร้างสรรแผ่นดินฉันนี้ไม่เหมือนใครมีบ้านเป็นที่สุกกายมีสายเป็นที่สบอิงมีป่าเป็นที่พักพิงให้ช้างให้ลิงอาศัย มีแก้มเปืือนยิ้มทั่วหน้าในน้ำมีข้าวกองใหญ่ในน้ำมีปลามากมายในกายมีใจเดียวกันแผ่นดินจะลุกเป็นไฟรู้ไหมหากไทยยังไม่รักกันแบ่งเราแบ่งเขายืแยงแข่งขัน สักวันก็คงไม่เหลือทงไทยอับอายบ้านพระผู้รุดฟางไม้หากไทยฆ่าไทยด้วยกันถ้าตายไปแล้วจะตอบคำถามปู่ย่าตายายยังไงถึงต้องใส่รองเท้ากันคนละสีแต่แผ่นดินนี้ต้องเดินก้าวไปหากคนไทยรวมจับมือไว้เพื่อแผ่นดินไทย đuôi chạy điêu cần